สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุยังอยากจะทานเกาเหลาลูกชิ้นอีกค่ะ อันนี้พี่สุใส่ พริกนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวมะนาวนี้พี่สุคั้นไว้2 ลูกค่ะ อันนี้ตำพริก15 เม็ดพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวน15 เม็ดนะคะใส่ไปค่ะ จะใส่กระเทียมเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ แต่กระเทียมนี้มันมาจากอันนี้ได้นิดนึงแล้วค่ะ ค่ะ ก็น้ำจิ้มของเราเสร็จแล้วนะคะ เป็นพริกขี้หนูสวน15 เม็ดกับมะนาว2 ลูก อันนี้100 กรัมค่ะ ผักของพี่นะคะ ผักพี่สุ ผักกาดหอม100 กรัมที2 ราก มันมีอยู่2 ราก แล้วก็ กระเทียม3 กลีบค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแกงนะคะ เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเปิดเตาเลยค่ะ เปิดเตาน้ำที่สุใส่ประมาณ 1,000 ml ค่ะ กระเทียม3 กลีบบุบๆ รากผักชี2 รากค่ะ ตั้งไข่อีกมือหนึ่งค่ะ ใส่ไปค่ะ อันนี้รสกลมกล่อม แตงใส่นะคะ กระเทียม ใส่ พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โอเค ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ ปรุงรส1 2 ประมาณ2 ช้อนครึ่งค่ะ ยังไม่ต้องใส่ถึง3นะคะ เดี๋ยวเติมได้ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ อันนี้เราจะไม่รอน้ำเดือดนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นของเราเย็นมาก มาจากช่องฟรีซค่ะ เราจะต้มไปด้วยเลย ค่ะ แล้วก็พี่สุก็หั่น ลูกชิ้นไปแล้วก็ใส่นี่ด้วยค่ะ หมูยอลงไปด้วยค่ะ มีหมูยอ ลูกชิ้นกับหมูยอค่ะวันนี้ ส่วน อันนี้50กรัมนะคะ ถั่วงอก50กรัม ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต้นหอมผักกาดหอม100กรัม แล้วก็เราก็มีผักชี ต้นหอมผักชีนิดหน่อยค่ะ เราจะไปหั่นฝอยโรยหน้าตอนหลังนิดนึงค่ะ แค่นี้ค่ะ ของง่ายๆไม่มีอะไรค่ะ ทำง่ายๆเลย ค่ะ ปิดรอเดือดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาชิมน้ำแกงหน่อยค่ะ หอมมากเลยค่ะ โอ้ย น้ำแกง น้ำแกง โอเคเลยค่ะ ไม่ต้องเติมแล้ว เดี๋ยวพี่สุปิดไฟแล้วตักให้ชมนะคะ ค่ะ พี่สุตักให้ชมเลยค่ะ มันจะยกยากหน่อย อยู่ตรงนี้ ค่ะ อย่างเยอะ ค่ะ เดี๋ยว พี่สุจะโปรย ไปโปรยต้นหอมกับ ผักชี ค่ะ เกาเหลาลูกชิ้นกับหมูยอของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ